ภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่าของต้อน ของต้อน หมายถึงของฝากค่ะ ของต้อน มันก็จะมีหลายอย่างเนาะ แล้วแต่เราอยากจะให้คนที่เราไปเยี่ยมเยียนนะคะ อาจจะไม่เจอกันนาน เราอาจจะมีขนมนมเนย หรือว่าอาจจะเป็นของใช้ก็ได้ ของกินก็ได้นะคะ ยาบำรุงร่างกายก็ได้ หรือว่าพวกแบรนด์พวกอะไรนะคะ เราเอาไปฝากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เรารัก คนที่เราศรัทธานะคะ เวลาไปเยี่ยมกัน หรือว่าเราอยู่ห่างกันไปหาลูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาของต้อนจากบ้านเฮานี่ เอาไปให้ลูก เพราะว่าลูกชอบนะคะ ก็เรียกว่าของต้อน ก็คือของฝากนั่นแหละค่ะ คำว่าของต้อนเนาะ เอา ขอ องอ ของ ขอไข่อักษรสูง ผสมกับสระอนะคะ สระอ และตัวสะกดก็คืององู ของจะเป็นเสียงจัตวานะคะ เพราะว่าเป็นอักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานะคะ ต้อน ตอ อนอ ตอน ไม้โท ต้อน อันนี้ตอเต่าเป็นอักษรกลางนะคะ ตอเต่าเป็นอักษรกลาง เป็นคำเป็นเนาะ เวลาผันเสียงก็ตรงตามรูปวรรณยุกต์นะคะ ตรงตามรูปวรรณยุกต์ค่ะ สวัสดีค่ะ